สบายดีพ่อแม่พี่น้องมือนีเขามาลักมักเพชรเพื่อนเนาะหอมเข้าเหลียวกันลักมักเพชรเพื่อนต่อพี่น้องเอลยมักเพชรหรือมักพริกมักพริกมักเพชรหอมของต้นเลยต้องหอมมักพริกลักมักเพชรเพื่อนยาปลกเอามักพริกใส่แน่หวานเด้พี่น้อง ดีกซะดำมันจะเป็นมัเท็ดีดึงใบใเลยลักมาเเนีม่มักพริกพริกเหรมักพริกเขามักพริกที่บอมักเ็ด มาเก็บซอยเน่เก็บมักเพชรเนี่ยมักพริกดึงยางเดียวดึงอยู่แล้วเป็นข้อง้ามดสะพาน

โอ้ได้นั่งนอนได้ห้าเลยนี่นอนอยู่กองต้นห้าเลยนี่ตน้นเนอมากัมากได้ง่ายแล้วก็เก็บเอาพี่เนอะคือร้ายเหรอวะมาเก็บซอยเด้อมีแต่ซ้ำนุมรถไทยเนาะบุกแรงมามือนี้เนาะ ได้เป็นสิบเมตรทั่นทีต้นนะเดี๋ยวคืนง้างกันพี่น้องเลยแกกับพงตุนท่านเลยบ่าึ้นต้นก่อนพี่น้องเลยเอาเ้อให้ึ้นต้นก่อนออบุเกันสุด ึ้นแล้วกันนักสไดาเนาะกาเหตุอะไเนาะอยู่บนนองคอกนาเนาะกาสิแลวเก็บมะเข็ดบักเชือบไปสิเล่อือหือลักมะเพ็ดเพ่อนพี่น้อง นี่จะแสบวะแต่บนนาเพชรก็ดอกกินแล้วเพชรวะหัวเพชรก็กินเนาะเห็นเนาะหัวมันเพชรอยู่แล้วก็ยังกินอยู่จริงดิก็ยังว่ามักเพชรมักวานบ่มีอยู่มั้งนะาจะมีแต่มักเพชรเนี่แหละ พาเพื่อนมาลักมักเพชรพี่น้องเอ้ยขอเขาแล้วกันลักมักเพชรเป็นตัวเนาะอีกสองสามเง้ยก็สิมาปั้นเอาพี่น้อง โอ่มันออกอยู่ยามันเลยหม,มอดเอาเลยดฮักเอาที่น้องค <c ười> นเงาเลยฟาวฟาวหรือรีบนี่แหละ <c ười> ลักมักเพชรเด้เสมือกันเลยได้ซ้ำนีน่เนาะพี่น้องเนาะก็ได้ให้นี่คือมักเพชรมัก เฮ็ดมักเฮ็ดมักเฮ็ดนั่นก็คือลำนึ่งพี่น้ออ่าเศษต่อันนี้คือ

โอ้โกดเสียวเลยเสียวหักเสียวหัก Why